เอาจักรยานขึ้นให้มารอนะครับเอา
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดรวมพลที่ สิบ ในวัน Car Free Day นะครับจุดรวมพลที่ สิบ
หัวลากเรามาแล้วครับ
รามอินทรา
เราครับ
กิโลเมตรที่
นะครับ
สาม
ขอหัวลากขึ้นมารอก่อน
ของสิงห์สลาตันฮะ คนมารวมพลกันเยอะมาก เราไปลงทะเบียนก่อนดีกว่า ใส่อะไรก็ใส่ไปเลยตอนนี้ วันนี้เรามีน้ำดื่มติดตัวนะครับ ไปแล้วครับมุ่งหน้าสู่สนามหลวงไปร่วมขบวนธงชาติที่ยาวที่สุดในโลก ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะ
ปลอดภัยนะครับ Car Free Day
Car Free Day เดินทางร่วมกันวันพาหนะส่วนรวม
เส้นทางที่ทอดยาวมันยังมีอีกไกล ยังคงมีเรื่องราวมากมาย จะมัวรออะไรมอง
ผมชื่อ Pachara Phatosot แต่คนส่วนใหญ่ชอบเรียกพชร
ถึงมัน แม้เส้นทาง
หลังจากที่ผมเลือกจักรยานเป็นยานพาหนะไปทำงานจากรามคำแหงไปเอกมัยเป็นระยะทาง เก้า กิโล ผมก็เริ่มหากิจกรรมขี่จักรยานเที่ยว
สิงห์สลาตัน ยังคงเดินทางด้วยใจ
ประเทศต่างๆกว่า ยี่สิบ ประเทศกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นวัน World Car Free Day โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หันมาใช้รถขนส่งมวลชนและรถจักรยานเพิ่มขึ้น เพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศและเสียง ซึ่งก็จะจัดกันในทุกปีและปีนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้าร่วมกิจกรรม
แม้เส้นทางจะไปไกลสุดไกล เหนื่อยแค่ไหนยังไงไม่หวั่น สิงห์สลาตัน ยังคงเดินทางด้วยใจ สิงห์สลาตัน เราเคียงข้างกันเพื่อฝันไกล หากหกล้มมีมือคอยฉุดไว้ สู่จุดหมายปลายทางร้อยพัน หากมีเราและเราช่วยกัน ฝันก็ไม่ไกล สิงห์สลาตัน สิงห์สลาตัน สิงห์สลาตัน
ความจริงผมก็ไม่ได้ชอบขี่จักรยานอะไรมากมายนักหรอก ผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ระบบขนส่งมวลชนในการเดินทางในแต่ละวัน บอกตามตรง การเดินทางแบบนี้เหนื่อยมาก ผมนั่งรถเมล์แต่ส่วนใหญ่จะได้ยืนนะ การรอรถกว่าจะมาคอยนานมากจนสาย บางทีก็ต้องขึ้นแท็กซี่ ขึ้นรถไฟฟ้า เปลืองเงินมากๆ นั่งเรือก็สุดแสนจะเบียดเสียด เจอน้ำเน่าในคลองอีก ผมจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ซื้อรถยนต์มาขับ ก็ผ่อนไม่ไหวอีก ไหนจะค่าน้ำมัน ค่าบำรุง ทางออกที่ดีที่สุดของผม ก็คือการปั่นจักรยานนี่แหละ จะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ตอนนี้เราเริ่มมาเจอกับกลุ่มจักรยานจากจุดอื่นบ้างแล้ว ขบวนที่สวยงามนำโดยทีมจักรยานสิงห์สลาตันของเรา แตกกลุ่มจนมองไม่ออกว่าใครเป็นใครมาจากจุดไหน เส้นทางในกรุงเทพต้องบอกตามตรงว่าค่อนข้างขรุขระ หลุมบ่อ ฝาท่อ ตะแกรง อันตรายเต็มไปหมด ต้องขี่อย่างระมัดระวัง แต่อย่างไรก็ตาม วิวทิวทัศน์ทั้งสองข้าง สวยงามมาก มีทั้งร่มไม้ ตึกเก่า ตึกเสียดฟ้า นี่แหละที่ทำให้กรุงเทพของเราเป็นเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดเมื่อมาถึงจุดนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เราได้เห็นคนจำนวนมากที่สนใจการปั่นจักรยาน สนใจในเรื่องสุขภาพ คนเยอะจริงๆ แล้วก็มีคนมาทักผม มาชื่นชมผลงานของผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งจะเข้าไปดูในเพจเมื่อวาน เอาเหรอครับ อ่า ปลูกป่า ใช่ครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณครับ
ผมปลื้มใจสุดๆเลยครับ ทำให้ผมมีแรงมีกำลังใจที่จะทำผลงานต่อไป
ตอนนี้เรามาถึงสนามหลวงแล้วครับ เดี๋ยวก็จะต้องไปตั้งขบวน คือตอนนี้หลงกับทีมแล้วครับ ไม่เจอใครเลย ไม่รู้จะไปไหนดี หาสตาฟก็ไม่เจอ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว สตาฟเราเสื้อฟ้าครับ หาง่าย เจอแล้ว ไม่ใช่แล้วแหละ รู้สึกว่าสตาฟ รู้สึกว่าสตาฟทุกทุกจุดก็จะเป็นสีเสื้อสีฟ้า
เผื่อทางด้วย
ใช่ เราหลง เราหลงแล้ว ต้องหาก่อน หาจุดรวมพลของเราก่อน ข้อความ สวยแล้ว จะโทรหาสตาฟ ฝากข้อความ เดินหาแล้วครับทีนี้ ครับข้างหลังนี่เขาก็กำลังจะตั้งขบวนเป็นขบวนธงชาติแล้ว เย้
ขอเคลียร์พื้นที่เลยนะครับตรงนี้นะครับเคลียร์นะครับ
คือตอนนี้ผมหลงกับกลุ่มแล้วฮะก็ ตอนนี้เขาก็ตั้งขบวนธงชาติแล้วแล้วเดี๋ยวรถก็จะเคลื่อนออกทางนี้ แล้วเดี๋ยวพอ ถึงหางแถวแล้วเราก็สามารถ ต่อเขาไปได้เลย ก็คงต้องไปคนเดียวแล้วแหละไม่เจอกลุ่มแล้ว
เพื่อนๆครับ
Car Free Day เย้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งออกเดินทางได้นะครับ มาปั่นจักรยานวันนี้ผมคาดว่าน่าจะมี ห้าพัน
ว่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้นจากปีที่แล้วนะปีที่แล้วมิวก็มาเลยเห็นเลยว่าโอ้โหพี่ๆน้องๆชาวจักรยาน
ครับ ห้า ไอ้เซ็นทรัลเวิลด์อันนี้ต้องเป็นแบบขบวนที่น่องน่องเหล็กนิดนึงนะฮะ
ใช่ใครจะไปนะคะนักแสดงที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้จะเป็นขบวนแรก
สี่ สาม สอง หนึ่ง
ขบวนธงชาติเดินขบวนแล้ว เดี๋ยวเราจะตามเขาไปครับ ขบวนยาวมากเลยครับ
นอกจากได้ช่วยสังคม
ไม่รู้ว่าจะได้ตามขบวนไปเมื่อไหร่
ในการลดมลพิษทางเสียงทางประชาชนทั่วประเทศ
ได้เวลาของเราแล้วเดี๋ยวจะแทรกขบวนไปแล้วครับ
ตื่นตอนเช้าปั่นไปทำงาน เย็นกลับบ้านปั่นไปเที่ยวไปซื้อของกิน ซื้อของกัน
ผมออกตามหลังขบวนธงชาติ
ไปไหนก็ไป
ตรงนี้เขาไม่ได้จัดขบวนแล้ว ก็เลยไม่ได้เป็นแถวสวยงาม
เมืองรถมันติดจัง ควันพิษมากมาย ไปไหนไม่ง่ายน่าเหนื่อยใจ จะทำยังไง
กรุงเทพ เมืองหลวงของเรา
และพวกเรา
ช่างงดงามเหลือเกิน
จะทำยังไง
ผมรักเมืองไทยครับ
อยากชวนเธอ
และทุกคนก็รักเช่นกัน
ไปกับฉัน ปั่นจักรยานไปด้วยกัน ปั่นเพลินเพลินไปกับฉัน โลกทั้งใบ คงสวยงาม ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ มาปั่นเมือง จะเก่าจะเดินก็ไม่เป็นไร จะถูกจะแพงก็ไม่สนใจเป็นฟิกเกียร์ เป็นสเลง เป็นเสือภูเขา ปั่นออกกำลังกันไปสองเรา จะเข้ารวมกันปั่นไปหลายคนตามสายลม สองล้อพา เราเที่ยวไป
วันนี้เราเจอคนในกลุ่มนะครับสวัสดีพี่ต้น
เมืองรถมัน
โอ้โห
สวัสดีครับ
เมื่อกี้หลง
ควัน
เมื่อกี้หลงมาเลยหาหาใครไม่เจอเลย เออไปอยู่หน้าขบวน แล้วก็รอรอท้ายขบวนแล้วตามมา
ใจ
มีกระเป๋า
จะทำยังไง และพวกเราจะทำยังไง อยากชวนเธอ ไปกับฉัน ปั่นจักรยานไปด้วยกัน ปั่นเพลินเพลินไปกับฉัน โลกทั้งใบ คงสวยงาม ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ มาปั่นเมือง เมืองรถมันติดจัง ควันพิษมากมาย ไปไหนไม่ง่ายน่าเหนื่อยใจ จะทำยังไง
แล้วผมก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของกิจกรรมนี้ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ผมมีความสุขมาก ได้เห็นพลังของคนใช้จักรยานว่ามีมากแค่ไหน ผมคิดว่ากรุงเทพเป็นเมืองจักรยานได้ครับ เพราะเรามีคนใช้จักรยานเป็นจำนวนมาก และผมก็คิดว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราก็หันมาใส่ใจในเรื่องนี้บ้างแล้วล่ะ
มีปลอกแขนแล้ว ไม่ดำแล้วแขน ทริปของงาน Car Free Day วันนี้คงคงหมดแค่นี้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมให้กรุงเทพเป็นเมืองจักรยาน